สวัสดีค่ะ มาอยู่ในเกม Schoolgirl Simulator กันอีกแล้ว ก็ทุกครั้งอะแหละ ก็มันอัปเดตใหม่นะคะ ก็จิ๊กซอก็เจอไอเทมใหม่มา โอ้โห ถุงเท้า ถุงเท้าหลากสี ก็จิ๊กซอได้เอ่อผมซาโตมินะคะ แล้วก็สกายบลู โอเค เราจะมาเอ่อเอารองเท้าที่เหลือกันนะคะ อ่า ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ก็เป็นถุงน่อง <laughs> ถุงเท้า เออ โอ้โห มีพร้อมกางเกงในด้วยโอ้โห โอเคค่ะ จะลองใส่สีขาวไปดูนะคะ ใส่ทุกตัวเลยดิไม่ไปอวดรุ่นพี่สุดที่รักของเรา โอ้ยลืมปิดเน็ต เอิมโอเค โอเค เอ้ย ทำไมมันหมุนอย่างนี้วะ เออ โอเค สิ่งที่อัปเดตใหม่มาก็คือ สมุดโน้ต จดบันทึกการแปรงฟันของรุ่นพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวเข้าไปอยู่ใต้นั้นได้ไงอ่ะ เฮ้ย แมวนอน เมื่อกี้แมวนอน เหมียวเหมียวอุ้ยผมเราสะบัดด้วย เออ ซึ่งอัปเดตใหม่นะคะ ก็จะมีการแบบผมปลิวสะบัดนะคะ แล้วเวลาปั่นจักรยานนะ ตื้อ อุ้ยดูผมเราสิ ผมฉันเท่ไหมคะฉันใช้ซันซิลมาใหม่ๆด้วยนะ ผมแข็งเหมือนอะไรเลยค่ะ อ่า ก็จะมีอพาร์ตเมนต์แถวนี้นะคะ ก็ซึ่งมันไม่มีหลังคา เปิดให้เราอัตโนมัติได้นี่คือห้องของรุ่นพี่เชื่อไหม เป็นโถส้วมที่แบบบั๊กมาก นี่ค่ะ ก็จะมีช่องทีวี Roblox <laughs> เอ่อ มีเตียง อ่ะ เหมือนห้องเราเลย ทุกห้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีโรงอาหาร โรงอาหาร อุ้ยผิดทาง เออ ไปแล้ว นี่ อ้าว โรงอาหาร เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค นี่ค่ะ ก็จะเป็นโรงอาหารแบบนี้นะคะ ห้องกินข้าวไง แบบห้องรับประทานอาหาร เฮ้ย ตัวมันจะรับประทานยังไงเนี่ยฮะ ที่นั่ง นั่งไม่ได้ เอิ่ม โอเค เราไปโรงเรียน เอาหลงทางแล้ว โอเค มามีตู้กระจกก็เข้าไปได้ไหมเออ เข้าไปไม่ได้ โห เพิ่งเคยเห็นสภาพตึกตัวเองนะเนี่ย มีงี้แหละแล้วก็จำนวนต้นไม้ที่โรงเรียนเราเพิ่มขึ้นนะคะจะมาดูอาวุธกันก่อนเลยมีอะไรเพิ่มขึ้นเปล่า ลองถือดาบ คาตานะ เอาล่ะจะมีใครเห็นไหมว่าฉันถือดาบอยู่ นี่ไม่มีใครเห็นเลยเหรอเนี่ย คู่ขาเห็นหนูถือดาบไหม game over ดิ โอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอเคค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเอ้ย สอนไม่ได้แล้วเพราะว่าเราจีบรุ่นพี่ไปแล้ว โอเค เราจะพารุ่นพี่ไปเดทกันเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นพี่หายณเวลานี้ ฉันน่ะ ทำไมเวลามันไวจังเลยวะ อืม สปีดลดลงหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นพี่หาย เฮ้ยรุ่นพี่เขาล่ะ รุ่นพี่ ทุกตอนจะมีคำว่ารุ่นพี่ ทุกครั้งที่แคสเกมนี้จะมีคำว่ารุ่นพี่ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่ารุ่นพี่เราบักอยู่ในตู้วะ เออ ไหนไปดูดิ ก็ไม่เห็นมีเลยนี่หว่าเออรุ่นพี่เราหายไปไหนวะ บักเหรอ ก็ไม่เห็นมี เออ what โอเคไปนั่งไม้เซ็ตกันไปก่อนดีกว่า แล้วค่อยเดินหนี เป็นอะไรที่แบบ น่านักเรียนแตกออกมาทำไมไม่เห็นมีรุ่นพี่เลยอ่ะ คือว่ารุ่นพี่ไม่มาโรงเรียน รุ่นพี่ป่วยรุ่นพี่หายไปไหน ใจเย็นนะรุ่นพี่เขาอาจจะเข้าห้องน้ำหญิงก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว รุ่นพี่ฉันนี่เหรอจะเข้าไปในห้องน้ำหญิงนะ เอ้ยรุ่นพี่หายไปไหนวะ เฮ้ย โอ้ my god รุ่นพี่ไม่มาโรงเรียน เฮ้ย รุ่นพี่หายสับสน อ้าว เดี๋ยวสิ อ่าเราจะลอง เดี๋ยวเดี๋ยวนิกดีทำไม วันนี้เป็นวันอังคารวันแห่งความรัก สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามไปวันวาเลนไทน์เลยเหรอ รุ่นพี่จะออกมาไหมนะ หรือว่าใครจะฆ่ารุ่นพี่ ไม่ อยากเขาก็บอกมาดีแต่เอง เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในจับมือกับรุ่นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมื่อกี้จับเดี๋ยว จับมือกันดีว่าเออจับแล้วเออเห็นไหมคะคุณผู้ชมเมื่อกี้จับมือกันแล้วนะคะ เป็นการจับมือที่แบบ ใครๆก็รู้ว่าเราเป็นแฟนกัน นอกจากนั้นยังไม่มีใครมายุ่งกับรุ่นพี่อีกด้วย เพราะว่าฉันน่ะยันเดเระจังยังไงล่ะ อือหืออันหน้าอกมาถูเหรอเนี่ย ยันเดเระน่ามองที่สุดเลยอ่ะนั่นสิโอ้โห มองหญิงอื่น รุ่นพี่ไหนบอกจะรักยันเดเระจังคนเดียวไง รุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่ยา จริงด้วยคุยกับหญิงนี่จริงๆด้วยอ่ะ ยายนรกยายนรกอย่ามาด่ารุ่นพี่ฉันใช่นะ เธอจะฆ่าแก โนริ ทากาฮัสทากาฮัสสิ เดี๋ยวเดี๋ยวมันชื่ออะไรวะ เออถ้าเธอไม่มีอะไรฉันขอปฏิเสธการคุยแล้วกันนะ ใช่แล้วรุ่นพี่ดีงามมากค่ะปรบมือแบบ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  รุ่นพี่คนนี้ของฉันน่ะอุ้ยรุ่นพี่ หนูมา part ก่อนหนูซื้อซันซิลให้รุ่นพี่แล้วนะ ทำไมรุ่นพี่ยังเกาหัวอยู่อีกนะ <laughs> เดี๋ยวสิ รุ่นพี่ยังไม่จำอีกเหรอคะว่ายันเดเรจังเคยซื้อซันซิลไปให้ อ๋อเหาของรุ่นพี่มันติดจากผู้หญิงน่ะ แสดงว่ายันเดเรจัง ต้องใช้ซันซิลด้วยสินะ ไม่ได้ไม่ได้การแล้ว ฉันต้องไปใช้ซันซิลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรอรุ่นพี่ด้วยเพราะว่ารุ่นพี่เดินช้าไปอย่างมาก เออลืมไปเลยว่าเราทำอะไรอยู่ ตามเขามาหน่อยตาเอง วันนี้เขาจะพาตาเองไปเกาะล้าง มันจะเดินช้ามากเลยนะรุ่นพี่เนี่ย ดูสิยังมาไม่ถึงไหนแล้ว <laughs> รุ่นพี่ไปคุยกับใครอยู่ โอ้ยอีรุ่นพี่เอ้ย มา เร็วๆ ตามเข้ามาสิตาเอง หรือจะให้เขาลากตาเองมาถามจริง เออยอมก็ได้จ้ะตาเองเดี๋ยวเสียงรุ่นพี่มันตุ๊ดเลยค่ะ รุ่นพี่ช่วยวิ่งหน่อยได้ไหมคะ ช่วยวิ่งหน่อยได้ไหมมัน อย่าอย่าไปคุยกับมันอย่าไปคุยกับมัน เป็นการที่พามาที่แบบหืม คงต้องรอรุ่นพี่นะโอเคตัดคลิปค่ะ งานนี้รอ โอ้ยรุ่นพี่คะบอกหนูทีสิว่ารุ่นพี่กำลังตามเรามาล่ะ โอ้โห โอ้ my god นี่เป็นท่านั่งใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเกาหัวแป๊บ รุ่นพี่คะเราจะต้องไปนั่งเรือด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแฟนกันภาษาอะไรให้ผู้หญิงปั่นจักรยาน ผู้ชายต้องปั่นไม่ใช่เหรอ โอเคค่ะเราเป็นฝ่ายจีบนะคะเราเป็นผู้ชายรุ่นพี่ รุ่นพี่เป็นผู้หญิง ยังปั่นไม่สุดเลยฉันจะจอดทำไม ก็มาอีกแล้ว โอเค รุ่นพี่ตามเรามาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห คือแบบ เราเป็นคนขับอะนะ เดี๋ยวรุ่นพี่สาบานซิว่านั่งอยู่ โอ้โห แบบดูขา โอ้โห มันคืออะไรวะ รุ่นพี่กำลังจมอยู่ใต้ทะเลนะคะ เดี๋ยวรุ่นพี่จม ว้าย รุ่นพี่จะตาย อุ้ยรุ่นพี่ตายอ้า เดี๋ยวยันเดเด้ไม่ตั้งใจจะฆ่ารุ่นพี่ รุ่นพี่ไม่นั่งดีๆเองอะ รุ่นพี่ลอยขึ้นแล้ว แสดงว่าพารุ่นพี่ไปเกาะไม่ได้ เฮ้ย รุ่นพี่ อุ้ยตาย รุ่นพี่ตาย รุ่นพี่ฟื้นขึ้นมาก่อนสิ รุ่นพี่ บอกรู้สิว่ารุ่นพี่อุ้ย รุ่นพี่ หนูขอโทษ ถ้าหนูไม่พารุ่นพี่มาตั้งแต่แรก รุ่นพี่คงไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยว ดูแขนเราสิดูแขนเรา โอ้โห บิดเป็นนิ้วแบบ เราจะยังจดจำวันอังคาร วันวาเลนไทน์นี้ตลอดไป ไม่ว่าจะยังไง หนูจะรักและ รุ่นพี่ตลอดไป เอาศพกลับมาบ้าน รุ่นพี่ หนูจะพารุ่นพี่ไปที่ที่เราเจอกันครั้งแรกนะคะ ที่ที่เราเจอกันครั้งแรก หนูไม่เคยรู้หรอกว่ารุ่นพี่เป็นใคร ชื่ออะไรหนูยังอ่านไม่ออกเลย แต่พอหนูเลื่อนชั้น หนูก็เริ่มอ่านภาษาอังกฤษออกขึ้น ท่อง เอ บี ซี ได้ง่ายขึ้น เดี๋ยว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  โอ้ย รุ่นพี่จำได้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ไม่รู้จำไม่ได้ หนูยังจำไม่ได้เลยค่ะรุ่นพี่ ครั้งแรกรุ่นพี่เดินมาทางนี้ หนูก็รู้เลยว่าเป็นรุ่นพี่ หนูจะเอาศพรุ่นพี่ไปไว้รถบัสนะคะ โอ้โห รุ่นพี่นี่แบบ รุ่นพี่คะ ขึ้นสวรรค์ไปอย่าลืมใช้ซันซิลด้วยนะคะ รถบัสรอ รอฉันก่อน หนูต้องขอโทษรุ่นพี่จริงๆ หนูไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ารุ่นพี่ ถ้าหนูขับเรือให้ไวกว่านี้รุ่นพี่คงไม่ตาย ไอ้เกมนี้เนี่ย ทำไมมันไม่ขับรถให้ไวนะ <laughs> โอ้ยรุ่นพี่เอาเท้ามาใส่หนู หนูขอโทษ ถ้าหนูหายปอดได้หนูคงทำไปตั้งนานแล้วค่ะ หายปอดหายปอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊มหัวใจได้ก็คงจะดี หนูคิดว่าอย่างนี้ ลาก่อนนะคะรุ่นพี่ หนูคงจะไม่ได้เจอรุ่นพี่อีกแล้ว หนูจะฆ่าตัวตาย เนื่องจากหนูไม่สามารถทำอะไรได้อีก คือตอนนี้หนูหิวมาก หนูจะตาย เพื่อถวายความอาลัยศพให้รุ่นพี่ เมื่อรุ่นพี่ตายฉันก็เริ่มทนไม่ไหว เจ็บปวดเหมือน เจ็บปวดเหมือนโดนมีดแทง แทงอะไรเหรอ แทงไต หนูจะตาย อ่ะเฮืออุ้ยลอยบก ลอยบก เดี๋ยวเดี๋ยวนางลอยบก เฮ้ย ตายแบบลอยนั่นนะโอ้โห ข้าเพิ่งเคยเห็น โอเคค่ะ เรื่องแบบนี้มันก็จบไปเศร้าๆนะคะ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ เออ บ๊ายบายค่ะ